ครับ สวัสดีครับ ผมนายธนิตพงษ์ ชัยพัฒน์อมร กำนันตำบลหางดง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ครับ ด้านเศรษฐกิจนะครับ ทุกครัวเรือนมีการประกอบอาชีพและมีรายได้ โดยอาชีพหลักนะครับ ก็คืออาชีพรับจ้างทั่วไป พนักงานบริษัท ค้าขาย และทำการเกษตร มีตลาดนัดชุมชนเพื่อบริหารจัดการคนในชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียง หมู่บ้านมีตลาดกำนันมูลนะครับ ซึ่งชาวบ้านในหมู่บ้านตำบลสามารถนำสินค้าไปวางจำหน่ายและบริหารจัดการโดยคนในชุมชน ในชุมชนมีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ในบ้านดงหลวงของเรามีการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ เราเริ่มจากการสร้างความมั่นคงทางอาหารในครัวเรือน ให้แต่ละในครัวเรือนมีแหล่งอาหารของตนเอง ลดค่าใช้จ่าย และยังสามารถแบ่งปันให้เพื่อนบ้านได้ตวย ทั้งยังขยายผลสู่เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านดงอีกด้วย บ้านดงหลวงมีกฎกติกาของชุมชนที่ใช้ได้จริง เกิดจากการตกลงในที่ประชุมของหมู่บ้าน ทุกครัวเรือนยอมรับกติกาของชุมชน มีประเพณีวัฒนธรรมเป็นอัตลักษณ์ของหมู่บ้านที่ทำเป็นประจำทุกปี เช่น ทำบุญข้าวใหม่ มีการทำบุญสงกรานต์ ก่อเจดีย์ทราย การจัดการสวัสดิการชุมชน ในหมู่บ้านมีกองทุนหลายๆ กองทุนที่เกิดจากการรวมตัวของคนในชุมชนช่วยกันบริการจัดการ และมีการคืนสวัสดิการคืนชุมชน เช่น กองทุนหมู่บ้าน กองทุนประปา กองทุนแม่ของแผ่นดิน แล้วก็กองทุนผ้าป่าขยะ บริหารจัดการชุมชนได้มีการจัดทำแผนชุมชนเป็นประจำทุกปี โดยใช้คณะกรรมการหมู่บ้านทำหน้าที่ในการจัดร่วมทำแผนชุมชน แล้วนำแผนชุมชนไปปฏิบัติจริง เช่น เป็นกฎระเบียบหมู่บ้าน มีการส่วนร่วมประชุมเป็นประจำทุกเดือน มีการร่วมมือบริการจัดการขยะในชุมชน ชื่อโครงการเปลี่ยนขยะเป็นกองบุญ การจัดการความรู้ วัดบ้านดงเป็นศูนย์กลางทางจิตใจและวัฒนธรรมของชุมชน ด้วยประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน รวมถึงสถาปัตยกรรมล้านนาที่งดงาม เช่น วิหารโบราณที่มีลวดลายปูนปั้น ประดับทองและกระจก ซึ่งสะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของพื้นที่ ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการจัดการขยะอย่างยั่งยืน มีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ โดยชุมชนสามารถรณรงค์ให้ทุกครัวเรือนมีการแยกขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล และขยะทั่วไป การใช้พลังงานทดแทนโดยชุมชน โดยการนำแผงโซลาร์เซลล์มาใช้ผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อใช้ในการสูบน้ำประปาของหมู่บ้าน